สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญดังนี้ ออสเตรเลียเผยแพร่ร่างแผนงานที่จะขยายขนาดของกองเรือผิวน้ำ มีรายงานการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียว่า รัฐบาลออสเตรเลียได้เผยแพร่ร่างแผนงานที่จะขยายขนาดของกองเรือรบผิวน้ำให้แก่กองทัพเรือออสเตรเลีย โดยจะเพิ่มจำนวนเรือรบผิวน้ำจากที่มีอยู่ สิบเอ็ด ลำ เป็น ยี่สิบหก ลำ ประกอบด้วย เรือพิฆาตชั้นโฮบาร์ตจำนวน สาม ลำ เรือฟริเกตชั้นฮันเตอร์จำนวน หก ลำ เรือฟริเกตรุ่นใหม่จำนวน สิบเอ็ด ลำ เรือรบผิวน้ำขนาดใหญ่ที่มีกำลังพลและไม่มีกำลังพลประจำเรือจำนวน หก ลำ นอกจากนี้จะมีเรือสนับสนุนอีก ยี่สิบห้า ลำ เพื่อใช้ในการปฏิบัติการการรักษาความมั่นคงทางทะเลในภาคพลเรือน ในจำนวนนี้จะเป็นเรือตรวจการไกลฝั่งจำนวน หก ลำ ในส่วนของงบประมาณนั้น รัฐบาลออสเตรเลียมีแผนจัดสรรงบประมาณ สิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ออสเตรเลียสำหรับห้วง สิบ ปีข้างหน้า และจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ออสเตรเลียทุก สาม ปี บริษัท HII ทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำให้แก่เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ USS Massachusetts ของกองทัพเรือสหรัฐ มีรายงานว่าบริษัท Huntington Ingalls Industry หรือ HII ของสหรัฐ ทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำให้แก่เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ USS Massachusetts ชั้นเวอร์จิเนียลำที่ ยี่สิบห้า ของกองทัพเรือสหรัฐ เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนียได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการภารกิจที่หลากหลายทั้งในทะเลเปิดและบริเวณชายฝั่ง โดยจะนำเข้าประจำการแทนเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นลอสแอนเจลิส อนึ่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนียมีคุณลักษณะที่สำคัญอาทิ ระวางขับน้ำ เจ็ดพันแปดร้อย ตัน ยาว สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฟุต กว้าง สามสิบสี่ ฟุต ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ติดตั้งตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด และอาวุธปล่อยนำวิถี โทมาฮอค อิหร่านรับมอบเรือคอร์เวตชั้นชาฮิดโซไลมานีเพิ่มอีกสองลำ มีรายงานว่ากองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านรับมอบเรือคอร์เวตชั้นชาฮิดโซไลมานีเพิ่มอีกสองลำ ได้แก่ ชาฮิดไซเยสชีราซี และชาฮิดฮัสซันบาเกลี ซึ่งต่อโดยอู่ต่อเรือชาฮิดมาฮาลาที ชิปยาร์ดเมืองบูเชอิหร่าน โดยเป็นเรือคอร์เวตแบบคาตามารัน ยากต่อการตรวจจับติดตั้งเรดาร์ตรวจการระยะไกล อาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำนู อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศไซแยสสอง และอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นอาบูมาดี สามารถปฏิบัติการในทะเลโดยไม่ต้องเข้ารับการส่งกำลังบำรุงได้นาน สิบสี่ วัน มีความทนทะเลระดับ หก และยังสามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้หนึ่งเครื่อง ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ